สุดจะเล้าสะเดาใจครับโอ้โหมัวนะครับเป็นไงบ้างครับ3ตัวที่วางไว้หน้าช่องนะครับก็เข้มมาแค่1นะครับแล้วก็หลุดไปถึง2ตัวเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องไปเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ตามหน้าช่องไปด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าในครอบครัวเรานะครับก็ยังได้แตกกันอยู่เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับชุดอัลบั้มที่วางไว้ให้นะครับก็ยังมาครบเหมือนเดิมเลยใครที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนี่เลยครับถึงบอกว่าอยากให้ลองเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่อยากได้ทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์เน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้ามาอยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนเอาละครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกลุ่มการโปรดไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับไปที่คู่แรกเลยดีกว่าครับเพิ่มการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่ระหว่างด้านโบรุสเซียกลัดบัคครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านบาเยิร์นมิวนิคครับเจ้าบ้านครับโบรุสเซียกลัดบัคครับผลงาน5เกมล่าสุดของพวกเขานะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง2เกมครับแพ้ไป1เสมอไป2ครับก็ฟอร์มช่วงนี้ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเลยและล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอด้านไมโนเกนมา2-2เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับ5เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับแพ้แค่เกมเดียวครับแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง4เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปถล่มกันด้านเรดบูลซัลซ์บวร์กมาถึง6-0เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิคได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผลงานช่วงนี้ครับพวกเขาหยุดไม่อยู่จริงครับฟอร์มดีมากครับ5เกมล่าสุดในบ้านครับยังไม่แพ้ใครเลยครับแล้ววันนี้ครับอาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับดูจากคุณภาพนักเตะแล้วยังคิดว่าบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้ครับดูเหนือกว่าทางด้านโบรุสเซียกลัดบัคแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับและวันนี้ครับกำแพงครับเปิดทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับเป็นต่อแค่1ช่วงตัวไหลไป1ช่วงตัวปอปาครับถ้ามองจาก head to head และกระแสที่เปิดมาแบบนี้ครับผมเชื่อมั่นว่าบาเยิร์นมิวนิควันนี้ครับมีให้แน่1ประตูครับไปลุ้นประตูที่2ได้เลยวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิคได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างด้านอูดิเนเซ่ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านอตาลันต้าครับอูดิเนเซ่เจ้าบ้านครับผลงาน5เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้แค่1เกมครับแพ้ไป2เสมอไป2ครับฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าไม่ดีเท่าที่ควรครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปเสมอเวโรนามัน1-1เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างอตาลันต้าครับผลงาน5เกมล่าสุดของพวกเขานะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง3เกมครับเสมอไป1หลุดแพ้ไป1ครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกไปแพ้กับทางด้านอินเตอร์มิลานมา2-0เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างอตาลันต้าได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้ครับมองจาก head to head แล้วครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเพราะว่าเจอกันมา4เกมล่าสุดเนี่ยอตาลันต้านะครับเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ถึง3เกมเลยนะครับแล้วก็เสมอ1เกมครับและเจอกันมาเกมล่าสุดครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายด้านอตาลันต้าครับเปิดบ้านชนะไปได้นะครับ2-0เลยแล้ววันนี้ครับอาจจะรับบทมาเป็นเกมเยือนครับแต่ว่าวันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาแล้วครับเลือกขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับต้องบอกว่าวันนี้ครับอตาลันต้าครบเครื่องกว่าทางด้านอูดิเนเซ่แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับและ rate วันนี้ที่เปิดมาครับกำแพงเนี่ยเปิดมาแค่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสแบบนี้ head to head แบบนี้บอลแพ้ทางแบบนี้ครับยังเชื่อมั่นว่าอตาลันต้าวันนี้ครับการันตี3แต้มอย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ อตาลันต้าได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับพามาที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคู่ระหว่างด้านแบดครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านโอลิมปิกลียงครับแบดเจ้าบ้านครับผลงาน5เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้3เกมครับแล้วก็แพ้ไป2เกมครับก็ฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาครับก็บุกแพ้กันด้านองเช่มาถึง2-0เลยส่วนด้านทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียงครับผลงาน5เกมล่าสุดของพวกเขาครับถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีเช่นกันครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง4เกมครับแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวนั้นครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านชนะด้านมองเบลิเย่มา1-0เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างโอลิมปิกลียงได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าดีมากครับแล้ววันนี้อาจจะรับบทเป็นเกมเยือนครับแต่ถ้ามองจากคุณภาพนักเตะก็อย่างที่บอกครับว่าบอลคู่นี้ครับเจอกันทีไรเนี่ยจะเป็นฝ่ายลียงครับเก็บชัยชนะไปได้มากกว่าครับและเจอกันมาเกมล่าสุดนะครับในปี 2024 ครับก็เป็นฝ่ายด้านโอลิมปิกลียงครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง4-3เลยแล้ววันนี้ครับแบดครับอาจจะเป็นเกมในบ้านก็จริงครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดมาเสมอไหนเสมอกันครับวันนี้ผมเชื่อว่าลียงครับเต็มที่ก็อาจจะจบเสมอครับแต่ถ้าถามหาชัยชนะครับผมจะมองว่าโอลิมปิกลียงครับวันนี้น่าจะเก็บ3แต้มไปได้ก่อนครับวันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่โอลิมปิกลียงได้เลยสรุป3ตัวเน้นประจำค่ำคืนวันนี้ครับชอบทางด้านบาเยิร์นมิวนิคอตาลันตาแล้วก็โอลิมปิกลียงครับจัดให้3คู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นะครับที่รักทางฟุตบอลนะครับมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลแห่งความสุขสวัสดีครับ